มามาพี่น้องนำกันเลย
ตัว
มาลูกชายพ่อตีนไก่มามา
มันกินยากเลยเด้ขนมจีนอ่ะ
เลย เอาปากลงไปตรงเลยล่ะเออ อืมอืม อืม อืมผักของเธอชอบ ผักหลายอย่างพี่น้อง ต้มมะไหม้ ถั่วผู้ของมามาดาม ผักเสียกงอน บักทั่ว แล้วก็เสียงลูกแซวเสียน้ำ <laughs> มาดูอ่ะ ครับผม
ขอกินก่อนนะลูกขอกินก่อน
อืม
หิว
อืม
โอ้ย
โอ้เสียงเศร้าอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ครับ ตายแล้วบ้านนี้ลูกชายคอยมาเสียงดังแถบบ้าน เสียงดังแท้
โอ้ย
โอ้
อืมเสียดายดิ
ครับพอมันล่วงแล้ว พากันเฮ็ดเตบักพร้าวแก้วพี่น้อง หาสูตร เป็นของตัวเองอยู่กับมาดาม ข้าวเช้าเลยบ่ได้พากันกินพี่น้อง นี่แหละครับตอนบ่ายสองโมง ดำอยู่แห้งเพิ่นว่า รอถุงมากกับจีแพ็คพี่น้องบักพร้าว ฝากพี่ฝากน้อง ติดตามอุดหนุนนำเด้อพี่น้องเด้อ หางานให้มาดามเฮ็ดครับ
อืมเป็นไรลูก ทั้งหิวทั้งอยาก
อืม
แบบ
นานแล้วพี่น้องบ่ได้กินตีนไก่ ได้ยินเสียงลูกติดหนวดก็ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ <laughs> กำลังกำลังของขึ้น ฝากพี่ฝากน้องซอยสื่อนำมาดามในเด้อพี่น้องเด้อพอได้เงินซื้อพริกซื้อเกลือครับผม
ซื้อปลาแดก กินไม่เคยทันทิศด่วนสักที ตีนไก่เนี่ย
โดนไปสามเลยเด้อ
อืม อันแรกก็หล่นไปอีก อันที่สอง
เส้นข้าวปุ้น เออน่าลูกเนาะ
อาจจะได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำนะ พี่น้อง <laughs> น้ำท่วมบ้าน
น้ำท่วมบ้านพี่น้อง สูบน้ำ
คลิปนี้นี่เสียงรบกวนเยอะมากเลย
โอ้ยเบะเบะเบะ
มันมีใครเล่นกับเขา
ไม่เล่นด้วยก็เบะ อืม พ่อกับแม่กินก่อนนะ ครับ พ่อกับแม่ทำคลิปก่อนนะ คุยกับพี่น้องเขาอยู่นะ
อืม
เนาะ หนูอยากคุยด้วยไหม หนึ่งหนูโตก่อน โตก่อนเนาะ โตก่อน บ่ปากน้ำกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย อืมแม่ง
ต้อง ต้มนานกว่านี้อีก
อืม
สักหน่อยหนึ่ง
มาเมื่อกี้ ช้อนไปโดนไงแล้วมันแตก เหมือนมันจะเละก็เลยเอาออกก่อน เนาะ คลิปนี้ทิดหนวดสิบ่กินโหดปานใดพี่น้อง สิปล่อยมาดาม
พูดซะอายเลย
พี่หนวดจะกินนมจีนเอาดอกพี่น้อง พี่หนวดจะกิน ตำข้าวปุ้น พอดีมาดามอยากกินตีนไก่คนละครึ่งทาง อืม แซ่บครับพี่น้อง เหมือนเดิมพี่น้องเลยความแซ่บ อืม
งานนี้ต้องมีแสบกันบ้างละมึงอะ
แซ่บแน่นอน
เป็นไรลูกชาย อืม หลุดปาก
อืมขออยากกินด้วย อืม อืม
มา กินตีน ตีนไก่อยู่
อืม มัดผมนี่คือว่าพี่น้อง บ่หกแน่พี่น้องมัดไว้
โอ้ที่ทิ้งก็อยู่ใกล้ๆ อืม มันต้องสองมือถึงจะสะใจ
อืม ยกสี่มือเลยยังได้นะ เนาะ
หวาน กินกิน ตีน
เอาเลย อิ่มยัง เริ่มยัง
ทานขนมจีนเข้าไปเยอะด้วย กินได้ไม่หวง <laughs> แค่บอกว่ากินไม่ทันเฉย
บอกว่ากินบ่ทันความรู้สึกคือกันกับ ดึงปลั๊กที่หนวดออกนี่พี่น้อง มา กินกับพ่อมา เฮ้ย
แมงวันก็อยากกินด้วย
อืม อืม ฝนตกน้ำท่วมกะ ดูแลสุขภาพดีๆเด้อพี่น้องเด้อ กินป่ะ
บอก
แต่เก่าก็สี่ปีเนี่ย
อยู่บ้านหม่อมแม่ไม่เคยให้กินเลยนะ
บอกแม่รับไม่ได้อะ
ไม่ใช่เหรอหม่อมแม่ไม่กินปลาร้า แต่ว่าเสด็จพ่อนะ
อาจเจอเด็ดพ่อนะตัวใหญ่ๆเลยลูก สีกตอนประแดกร้ายครับ
อืม
ไม่เท่ากับ โป้ยปื้มพี่น้อง ไม่เท่าบุกินปลาแดกครับ ไก่ชิมวนเลยพี่น้อง หายไปเลยสี่ตีน
สี่นิ้ว
เออสี่นิ้ว
อะไรเนี่ย โอ้ย
ปากก็เช็ดพี่น้อง อืมทำไมลูก เฮ้ย
เล่นเครื่องอยู่ลูกเล่น
ครับพ่อกับแม่รีบอยู่ ใจเย็น โอ้ยชุดเสียงเลยบาทนี่ อืม ทำแม่พอเรากิน ง่วงโวยวายแล้ว แป๊บหนึ่ง อิ่ม อืม
ครับครับครับ
ครับพอเอาแล้ว ครับผม ครับผมขอโทษครับ นี่
อืม
อืม พี่ให้ ให้แม่กินก่อนก็ไม่ได้ นั่งมุดลงอย่าออกกล้อง เนี่ยไม่เอาอีก เดี๋ยวพ่ออุ้มกันนะ เบิ่งเบิ่งให้พ่ออุ้ม พ่ออุ้มนะ
ตีนไม่เปื่อยกินยาก
กินแล้วเนาะ <laughs> ตีนจะใส่แท้ยังไม่เหลียวอยู่
มันแท้ยากอ่ะ
ต้องเปลี่ยนด้านเลย
แบบมันรูดไม่ไป
นั่นแหละบริกินพี่น้องเอ้ย จนมาดามเพิ่นขึ้นอยาก
แป๊บนึง
พี่หนวดขึ้นอยากไอ้ตำข้าวปุ้นพี่น้องก็เลย คนละเครื่องทางกับมาดามมานี่ ฝนตกพี่น้องน้ำท่วมบ้าน ตกบ่หยุดครับตกลิ้นตลอดเลยตั้งแต่ เจ็ดมือแปดมืออะไรแปดวันได้แล้วมั้งเนาะ
พายุ
ยาวเลยพี่น้องพายุ ลูกแรกลูกสองลูกสามเข้ามา โอ้ เผ็ดกระเพชรบาด บ้านนี้ว่ามันขาวเจ้าเป็นได้เลยขี้มูกย้อย
อะไรมันขาว
ก็เธอบอกว่าสีทำไมมันขาวจังเลย
ไม่หันกล้องหน้ามาอยู่ในกล้อง
อย่า
อืม
เอาเนาะ
อิ่มคนละ
<laughs> ยิ้มก็ได้เพื่อนละ อ่าพี่น้อง ฝากอีกเทื่อนึงนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิดหนวดกับมาดามด้วยครับเด้อสิได้เห็นคลิปต่อไปสำหรับผู้ที่กดติดตามให้ทิดหนวดแล้วโศกโศกมันมันเฮงเฮงรวยๆพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ให้ดีก็ให้รุ่งให้เรื่องครับผม สุดท้ายแล้วก็สวัสดีครับ